จากที่วิเคราะห์อย่างเต็มที่นะสอบถามแล้วก็ปรึกษากันในทีม Investment จริงๆไปสอบถาม Specialist มาด้วยนะผมตัดสินใจแบบนี้นะครับว่าเพิ่มน้ำหนักในหุ้นเติบโตหุ้น AI หุ้นเกาหลีนะครับรับมุมมองพิราบหรือ dovish จากการประชุมเฟดนะครับแปลว่า มุมมองของ The Contrarian เนี่ยมองว่าการลดดอกเบี้ยที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกันยาเนี่ย น่าจะมาจากการที่อเมริกาเอาชนะเงินเฟ้อได้ และเศรษฐกิจอเมริกาไม่ได้กำลังจะเข้าสู่ภาวะถดถอย recession หรือ depression นะครับ ก็เริ่มต้นจากมุมมองของเทรดเดอร์ก่อนคิดว่าเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ย 3 ครั้งรวดเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนนี้นะครับขณะที่ถ้าเราดูกันที่ dot plot ของเฟดคือคณะกรรมการเฟดเนี่ย โดยรวมเนี่ยคาดว่าปีนี้จะลดดอกเบี้ยเพียงครั้งเดียวดังนั้นเนี่ยในการประชุมเดือนกันยาที่จะมี dot plot ออกมาด้วยจะมีการ shift ลงของ dot plot ซึ่งการลดลงของ bond yield นั่นเองถ้าลดลงโดยที่ไม่ได้กำลังจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยรุนแรงเนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่ดีต่อหุ้น growth นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ก็ต้องมาจับตาดูกันนะผมว่านะสมมติ unemployment ออกมา 4.2 จริงตลาดปรับฐานลงมาก็เป็นโอกาสในการลงทุนที่ได้ซื้อต่ำลงถ้าคืนนี้ unemployment 4.1 หรือ 4.0 ขึ้นมาตลาด rebound ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าโดยรวมเนี่ยตลาดเนี่ยเขาปรับฐานให้เราระดับหนึ่งแล้วนะครับ มีหลายๆท่านเนี่ยถามมาเรื่องตัว MU Bond นะครับที่ลงทุนไปนะแล้วก็ ยังไม่ค่อยปรับตัวเท่าไหร่นักนะผมเตรียมมาให้พอดีเลยนะครับMU Bond เนี่ยนับตั้งแต่ call เนี่ย ถ้าเราดูกันที่ดัชนีบอนด์ก่อนนะทุกคนปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3% แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่า 3% เหมือนกัน แปลว่าบอนด์ ขึ้นมา 3% แต่บาทแข็ง 3% หักล้างกันจริงๆนับตั้งแต่วันที่ call เนี่ย MU bond นะผมไปดู NAV มาแล้วเท่าเดิมครับ ก็คือแต่ว่ามันก็ยังไม่คุ้มไอตัวค่าธรรมเนียมการซื้อเนาะแต่ว่ามันแปลกมากนะรอบเนี้ย ค่าเงินดอลลาร์บาทแข็ง 3% แต่ค่าเงินดอลลาร์นับแต่ที่ call นะแข็งแค่ประมาณไม่ถึง 1% แปลว่าในรอบเดือนที่ผ่านมาค่าเงินบาทเนี่ยแข็งกว่าปกติก็วิเคราะห์กันแล้วนะดูจากพื้นฐานเศรษฐกิจวินัยทางการคลังนะของเรื่องของนโยบาย แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย รวมไปถึง fund flow ต่างชาติก็เลยคิดว่าเงินบาทเนี่ยไม่น่าจะแข็งต่อจนทะลุแนวเนี่ยนะครับ 35.3 ดังนั้นนะจากตรงเนี้ย น่าจะเป็นแนวโน้มที่อ่อนมากกว่าแข็งดังนั้น MU Bond UH เนี่ยคิดว่าน่าจะเริ่มได้อานิสงส์โดยเฉพาะเดี๋ยว NAV ที่จะประกาศวันเนี้ย น่าจะขึ้นค่อนข้างดีเลยเพราะว่าบาทอ่อนขณะที่ bond yield ปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับไปต่อกันวันนี้มาเยอะเลย ก็กลับมา ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับ generative AI นะทุกคน ก็จะเห็นว่ามันหลักๆก็จะเป็น semiconductor นะที่เป็นฐานล่างเลยจะไม่เหมือนกับธุรกิจ cloud computing ก่อนหน้านี้ ตอนนี้ semiconductor เนี่ยรายได้นะครับ คาดการณ์ว่าปีนี้ประมาณ 60,000 กว่าล้านดอลลาร์ Cloud นะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น intelligent cloud บ้าง Amazon เขาจะเรียกว่า intelligent cloud เนี่ย 7,000 ล้าน แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยยังน้อยนะครับ วันนี้ก็เลยไปเจาะรายละเอียดมาให้ดู Semiconductor ก่อนนะครับ Semiconductor เนี่ยผมให้ดูรูปเลยเนี่ยในตัวอย่างชิป Blackwell ชิปตัวละล้านกว่าบาทนะ ซึ่ง NVIDIA เนี่ยขายชิปตัวนี้ได้เยอะมากๆ แล้วประกาศผลประกอบการ NVIDIA เนี่ยรอนู่นเลยปลายเดือน แต่ถ้าเราดูจากผลประกอบการของ AMD แล้วก็ผลประกอบการของ Samsung แล้ว เชื่อว่ายอดขาย NVIDIA จะน่าจะออกมาดีนะครับ น่าจะเห็นตัวเลขที่ยังเติบโตต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้รายได้จากการขายชิปประมาณไตรมาสละเกือบล้านล้านบาทนะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่ม Cloud Infrastructure นะครับ ก็คือเนี่ยวันนี้ที่เพิ่งประกาศงบไป Amazon Web Service นะครับ Microsoft Azure Google Cloud กลุ่มนี้คือกลุ่มกลางนะ พอมีกลุ่มนี้ต้องซื้อ Semiconductor จาก NVIDIA นะครับ จาก AMD เสร็จแล้วก็เอามาประมวลผล AI นะ ปีนี้quarter 1เนี่ยรายได้เกือบเกือบ80,000 ล้านดอลลาร์ กลุ่มนี้ก็ยังถือว่ามีรายได้มีกำไรชัดเจนนะครับ กลุ่มที่3นี่แหละที่คิดว่ายังไม่สามารถทำรายได้และกำไรมากนัก ก็คือกลุ่มแอปพลิเคชัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณใช้ ChatGPT สำหรับองค์กรเนี่ยเขาคิดกันเลยนะครับว่าโทเค็น1เท่ากับ 4 ตัวอักษรนะ1ล้านโทเค็นคิด 30 ดอลลาร์อย่างเงี้ยเป็นต้น ถ้าเกิดว่าคุณมีการเอา ChatGPT ไปใช้สำหรับองค์กร ซึ่งตอนนี้องค์กรต่างๆกำลัง train ตัว generative AI กันอย่างโหมากมายเลยทีเดียวนะครับ ก็เริ่มมี use case เช่นของ Adobe มีใครเคยใช้ไหม Adobe Firefly นะ ใช้ AI สร้างสรรค์ผลงานกราฟิก จนมีคนประท้วงเลยนะว่าเอาไอ้ตัว Stock Image ของเหล่า นัก graphic design เนี่ยไปสร้างเป็น AI หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ว่าจะ Photoshop ไม่ว่าจะ Adobe Illustrator Lightroom เนี่ยใช้ AI ในการสร้างสรรค์ผลงานกราฟิกได้แล้ว หรือว่า Jasper AI อันนี้ก็กำลังมาแรงก็คือใช้ AI ในการทำ Digital Marketing อันนี้ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่กำลังมาแรงนะครับ โดยรวมนะ เมื่อวานนี้เพิ่งหัดใช้ PyScript นะกับทีมนะ ทำเป็นดัชนี Mega 10 AI Index ขึ้นมาได้นะครับ ก็คือเอาหุ้นใน Mega 10 AI เนี่ยมาทำเป็น Index ปรากฏว่า NASDAQ เนี่ยลงมา 9% Mega 10 AI Index นะลงมาประมาณ 15% นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นโอกาสในการลงทุนมากกว่านะครับในจังหวะนี้นะครับ โดยที่ Mega 10 AI เนี่ยก็จะเป็นหุ้นชิป Semiconductor นะ TSMC Broadcom AMD นะครับ อันเนี้ยเป็น NVIDIA นะ 40% แล้วก็เป็นกลุ่มที่เป็น Cloud อย่าง Microsoft Apple Amazon นะครับ แล้วก็ มันจะมีฝั่งที่เป็นแอปนิดหนึ่งก็คือตรง Meta ที่เขามี AI Llama แล้วก็ Apple ที่ทำ Apple Intelligence โดยรวมเนี่ยเน้นไปที่ Semiconductor แล้วก็ Cloud ครับ ลองพาไปดูนิดนึงไวๆนะทุกคน Nvidia แนวโน้มกำไรเพิ่มขึ้น PE ลดลงจนต่ำกว่าค่าเฉลี่ย AMD ประกาศงบออกมากำไรเพิ่มขึ้น PE ปรับลดลงต่ำกว่าค่าเฉลี่ย TSMC เช่นกันนะครับสีเขียวกำไรก็เพิ่มขึ้น PE กลับมาเท่ากับค่าเฉลี่ยแล้วนะครับ Meta กำไรก็เพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมเป็น pattern เดียวกันหมดเลย Amazon กำไรนะครับประกาศเพิ่มขึ้น PE ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ2 standard deviation Alphabet PE ประมาณ 20 เท่า อันนี้ยังไม่รวมตลาดที่ลงเมื่อวานด้วยนะครับเนี่ยเป็นภาพเดียวกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ยเราเห็นโอกาสในการปรับฐานแต่กำไรอ่ะมันยังมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็เลยคิดว่ายังให้เข้าลงทุนในกลุ่ม Tech AI นะครับ Mega 10 AI -A นะครับว่าโอกาสตรงเนี้ยทำให้ valuation น่าสนใจ แล้วเดี๋ยวขึ้นไปแถวๆที่เดิมขายนะครับ ลงซื้อขึ้นขายสำหรับกลยุทธ์ที่มองในช่วงนี้ ไปต่อกันอีกนิดนึงนะครับว่าทำไมยังคิดว่า กลุ่มชิปเซมิคอนดักเตอร์ยังไปต่อได้ ล่าสุดเนี่ยซัมซุงเนี่ยประกาศ งบ ไตรมาส 2 ออกมา ปรากฏว่ากำไรเนี่ยโตกว่าที่คาดเยอะมากนะครับ โดยที่รายได้เนี่ยโตขึ้น 23%จากปีที่แล้ว ขณะที่กำไรเนี่ยโตขึ้นพันกว่าเปอร์เซ็นต์เลย โดยที่ หลักๆเนี่ย ตัว Memory Chip ของ Samsung นะ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นชิปที่เป็น GPU คือเป็นตัวที่ใช้ประมวลผล AI มากนักนะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ก็เห็นการเติบโตแล้วก็การตั้งราคาที่ตั้งได้สูงขึ้น เลยทำให้ ชิปเซมิคอนดักเตอร์นะครับที่เป็น Memory Chip ของ Samsung เนี่ยก็เติบโตได้เยอะเลยนะครับ ซึ่ง CLSA เนี่ยเขาก็มีการวิเคราะห์ออกมาว่าคิดว่าจะเห็น up trend ตรงนี้ในอีกหลาย ๆ ไตรมาสเลยสำหรับ ตัว Samsung ซึ่งเป็นตัวหลักของเกาหลีนะครับมันดัชนีหุ้นเกาหลีวันนี้ลงมานะจริงๆลงมาน่าจะต่ำกว่าเส้นไอตัวเส้นเทรนตัวนี้ด้วย ก็มองเห็นว่ามีแนวโน้มที่จะเคลื่อนที่เหมือนกัน ถ้า growth กลับมา KOSPI ก็มีแนวโน้มเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ แนวโน้มกำไรดู KOSPI สิ เพิ่มขึ้นชัดเจนเลยชันมากๆเลยนะฮะชันมากขณะที่ PE ลงมา 9 เท่านะครับก็เลยเห็นเป็นโอกาสการลงทุนครับขออภัยตรงนี้ header ต้องเป็นตัว KOSPI Index นะครับก็ปรับตัวลดลงมา เพราะฉะนั้นก็ตัว Dao Korea EQ นะก็ยังเป็นตัว FundTalk Contrarian Call ที่แนะนำเข้าลงทุนเหมือนกันต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราติดตามกันนะ FundTalk Contrarian Call เนี่ย Mega 10 AI อันนี้ไม่รวม NAV ล่าสุดนะ ถ้าเราจำกันได้นะเรา call ขายหุ้น tech กันไปตอน ที่ดัชนีเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นไปในรอบที่แล้วอ่ะผมพาไปดูนิดนึงนะ ครั้งที่แล้วเนี่ย เราพาขายกันไปแล้วนะที่ดัชนีนะครับจะเห็นว่าตัว NASDAQ 100เนี่ยแถวๆวันที่ 12 ผมจำได้เลย แล้วจากตรงนั้นเนี่ยลงมาประมาณ 10%แล้ววันนี้เราแนะนำให้กลับเข้ามาเป็นขาซื้อนะครับก็ตัวที่เป็น strong buy วันนี้ก็จะเป็น Mega 10 AI ที่บวกขึ้นมานะครับตอนนี้ 2% แล้วนะครับแต่ว่าไม่รวม NAV ของคืนนี้ที่น่าจะปรับตัวลงกลับไปใหม่นะครับ Dow Korea EQ ตั้งแต่ call ยังอยู่คงที่ MU Bond นะครับตั้งแต่ call เนี่ยลบไป 0.3% เท่านั้นเองอดใจรออีกนิดหนึ่งน่าจะฟื้นขึ้น ขณะที่ Principal G Clean Clean Energy ตอนนี้เนี่ยปรับตัวเป็นบวกนิดเล็กน้อยนับตั้งแต่ที่ call นะครับก็อันนี้ก็คือ FundTalk Contrarian Call Strong Buy ก็จะเป็นตัว Mega 10 AI นะครับแล้วก็ตัวเกาหลีแล้วก็ตัว Clean Energy นะครับ ขณะที่ FundTalk Contrarian Portfolio ก็มีการปรับอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนวันที่ 12 เนี่ยตอนที่ตลาดมัน high เนี่ยเราเพิ่มเงินสดไปถึง 35% ล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วเราเอา 10% ไปซื้อ Mega 10 AI วันนี้นะครับเอาอีก 10% นะไปเพิ่ม Mega 10 AI แล้วก็ 15% เพิ่มในดัชนีหุ้นเกาหลีก็เห็นว่าเป็นโอกาสในการเข้าลงทุนเมื่อราคามันปรับลงมาอย่างที่เราคาดการณ์แล้วนะครับก็มีการปรับเพิ่มน้ำหนักเพราะฉะนั้นสัดส่วนเนี่ยก็จะเป็นอเมริกา 40 จีน 15 เกาหลี 15 Clean Energy 10 แล้วก็ตลาดบอนด์ 20% นะครับสำหรับ FundTalk Contrarian Portfolio และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Ahead of the Game ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ
ครับก็อยากย้ำเตือนคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าดูข้อมูลของเราคิดว่าเป็นประโยชน์อยากจะสนับสนุนอยากจะให้กำลังใจทีมงานของ Finnomena นะครับก็อย่าลืมครับมาซื้อกองทุนรวมกับ Finnomena เอาตามคำแนะนำของเราก็ซื้อกับแพลตฟอร์มของเรานะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Finnomena ด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน